Good morning, student. How are you? My name is Panisara Sisai. I am 39 years old. I am a teacher. วันนี้นะคะคุณครูก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เด็กๆอย่าเพิ่งงงนะคะ ว่าเอ๊ะคุณครูแป้งพูดอะไรอีกแล้วนะคะ บทเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะสอนในเรื่องของการแนะนำตัวเองค่ะ อย่างเมื่อต้นคลิปเมื่อกี้นะคะ คุณครูก็ได้แนะนำตัวเองไปว่าคุณครูนะคะ ชื่อคุณครูมณิสราศรีใสนะคะ คุณครูก็อายุ 39 ปีนะคะ แล้วก็คุณครูเนี่ยทำอาชีพเป็นคุณครูนะคะ บทเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูจะสอนในเรื่องของการแนะนำตัวเองค่ะ ซึ่งเด็กๆก็จะต้องแนะนำตัวเองให้คุณครูรู้จักเช่นกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนกันในวันอังคารที่ 27 กรกฎาคมนะคะ ก็เป็น EP ที่ 43 แล้วใช่ไหมคะ ในวันศุกร์นะคะก็จะเป็นในสัปดาห์สุดท้ายนะคะ ที่เราจะเรียนออนไลน์กันใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ เราก็คงจะได้เปิดเรียนกันวันที่ 2 นะคะ 2 สิงหาใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าอาจจะมีการเปลี่ยนหรือการเลื่อนวันเปิดเทอมไปเนี่ย คุณครูก็จะแจ้งให้ทราบในไลน์กลุ่ม และก็ในเพจโรงเรียนเช่นเคยนะคะก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะคุยนะคะ คุณครูขออนุญาตคุยท้ายคลิปแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะมาสอนเด็กๆกันก่อนนะคะ เด็กๆคะหยิบหนังสือเลย หนังสือภาษาอังกฤษแบบฝึกหัดนะคะ ภาษาอังกฤษพื้นฐานนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 21 เลยนะคะ เอาละค่ะ เมื่อเด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาพร้อมแล้วนะคะ เราก็มาเปิดหนังสือไปในหน้าที่ 21 พร้อมๆกันเลยค่ะ หน้าที่ 21 ตรงนี้นะคะ เรามาดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่าให้เราเนี่ยนะคะ วาดต่อเติมภาพใบหน้าของตนเอง แล้วก็เขียนประโยคแนะนำตัวเองให้สมบูรณ์ค่ะ รูปนี้นะคะเด็กๆจะต้องวาดรูปหน้าของตัวเองนะคะ มีตา มีจมูก มีปาก และที่สำคัญต้องมีอะไรด้วยคะเด็กๆ ต้องมีผมด้วยนะคะ เด็กๆก็ต้องวาดผมของตัวเองลงไป จะผมสั้นผมยาวก็ได้ เด็กผู้ชายผมยาวได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ส่วนเด็กผู้หญิงจะถักเปียก็ได้ หรือจะผมยาว จะติดกิ๊บอะไรก็ได้ เด็กๆก็ ลองฝึกหัดวาดดูนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูประโยคต่อไปเลยนะคะ ประโยคตรงนี้เขาบอกว่า my name is my name is แปลว่าอะไรคะ ฉันชื่ออะไร จุดจุดจุด เขาให้เราใส่ชื่อลงไปใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะคุณครูแป้งก็จะให้เด็กๆเนี่ยฝึกเขียนชื่อตัวเองเป็นภาษาไทยไปก่อนนะคะ เขียนเด็กหญิงเด็กชายตัวหนังสือเต็มบรรทัดนะคะ เขียนเป็นภาษาไทย ส่วนเขียนชื่อเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยครูแป้งก็จะให้เด็กๆเนี่ยฝึกหัดเขียนในเทอมที่2นะคะ ส่วนเทอมแรกเนี่ยก็เขียนชื่อตัวเองให้ถูกต้องและสวยงามก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ I am years old. I am years old เขาถามเกี่ยวกับอะไรคะคำว่า years old นั้นเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับอายุค่ะ คุณครูได้แนะนำตัวเองไปแล้วเมื่อกี้ว่า I am 39 years old. คุณครูอายุเท่าไหร่เอ่ย 39 แล้วค่ะนะคะ คุณครูก็เขียน 39 years old เด็กๆไม่ต้องเขียน 39 เท่าคุณครูนะคะ เด็กๆต้องอายุ5หรือ 6 ขวบนะคะ ถ้าคนไหนอายุ 5 ขวบ อันนี้เด็กๆต้องถามคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็เขียนเลข 5 ลงไป หรือบางคนอาจจะอายุ 6 ขวบแล้ว ก็เขียน 6 ขวบ เขียนเลข 6 ลงไปนะคะ และที่สำคัญเด็กๆก็ต้องเขียนเส้นประตรงนี้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ พอเสร็จแล้วมาประโยคสุดท้ายเลยค่ะ I am a อะไร เมื่อกี้คุณครูแนะนำตัวเองไปว่า I am a teacher. คุณครูเป็นคุณครูใช่ไหมคะ ส่วนนักเรียนจะ I am a teacher ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เด็กๆก็ต้องเป็น I am a student. I am a student ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องเขียนคำว่า student ลงไปตรงช่องนี้นะคะ วาดรูปตัวเองมา เขียนว่าตัวเองชื่ออะไร เด็กหญิงเด็กชายอะไร แล้วก็ใส่อายุลงไปพร้อมทั้ง I am a student. ฉันเป็นนักเรียน เปิดไปหน้าหนึ่งเลยค่ะ ไปหน้าที่ 22 เลย วันนี้คุณครูมีคำศัพท์มาใหม่ 3 คำค่ะ มีคำว่าอะไรบ้าง 3 คำนี้ ให้เด็กๆดูรูปภาพก่อนเลยค่ะ รูปภาพรูปแรกเป็นเด็กผู้ชายที่กำลังยิ้มมีความสุขเลย ภาษาอังกฤษคำนี้เราอ่านว่า happy happy แปลว่ามีความสุขค่ะ มีตัวอะไรบ้างดูนะคะ อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลย H A P P Y อีกรอบหนึ่งนะคะ H A P P Y happy แปลว่ามีความสุขค่ะ ต่อไปค่ะ รูปนี้โอ้โห หน้าตาคิ้วชนกันเลย เสียใจแน่ๆเลย ไม่มีความสุขเลย คำนี้เราอ่านว่า sad sad ที่แปลว่าเศร้าเสียใจนะคะ มีตัวอะไรบ้าง มีตัว S A D S A D sad แปลว่าเสียใจค่ะ ส่วนรูปสุดท้ายค่ะ โอ้โห แยกเขี้ยวยิงฟันเลยดูคิ้วสิ ใช่ไหมคะ หน้าตาเหมือนยักษ์เลย เขาบอกว่าอะไรเนี่ย มีคำศัพท์คำนี้มาให้เรา คำศัพท์คำนี้เนี่ย ดูจากสีหน้าแล้วเนี่ย ต้องเป็นคำว่าโกรธแน่ๆเลยใช่ไหม โกรธโมโหใช่ไหมคะ คำศัพท์คำนี้เราอ่านว่า angry angry นะคะ มีตัว A N G R Y A N G R Y angry แปลว่าโกรธหรือโมโหนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ แล้วก็เติมคำศัพท์ที่หายไปค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมีทั้งหมด 3 คำ ตรงข้างล่างก็มี 3 คำ และก็มีช่องว่างด้วยใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเนี่ยฝึกเติมใช่ไหมคะอ้าวเราลองมาดูช่องนี้ก่อนเลยค่ะ คำนี้เนี่ยขึ้นต้นด้วยตัว h และเด็กๆสังเกตสิคะว่ามันมีคำไหนบ้างนะที่ขึ้นต้นด้วยตัว h ก็มีคำว่า happy ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนคำว่า happy ตรงนี้ค่ะ มีตัว h เขาเขียนมาให้แล้ว ตัว A ก็มีมาให้แล้ว ตัวต่อไปคือตัว P ค่ะ เด็กๆก็เขียนตัว P ลงไปเลย ต่อไปก็เขียนตัว P อีกหนึ่งตัวนะคะ ตัว Y ไม่ต้องเขียนแล้วเพราะว่าเขาเขียนมาให้แล้วใช่ไหมคะ คำนี้เราก็อ่านว่า happy happy ที่แปลว่ามีความสุขนะคะ เอาต่อไปค่ะ ขึ้นต้นด้วยตัว S ดูซิคำไหนที่ขึ้นต้นด้วยตัว S นะ คำไหนคะ คำนี้ใช่ไหมคะ คำนี้เราอ่านว่า sad S A D เด็กๆก็เขียน A D ตรงนี้ด้วยนะคะ เมื่อเขียนครบทั้ง 3 คำแล้ว ให้เด็กๆลากเส้นจับคู่กันค่ะ คำนี้ happy ก็คือกับคำนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ลากเส้นให้มันมาเจอกันเลย มันต้องอยู่คู่กันนะคะ นี่ก็ลากเส้นขึ้นมาคำนี้ sad เด็กๆก็ลากเส้น แต่ก่อนที่จะลากเส้นนะคะ เด็กๆต้องเติมคำศัพท์ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ อ้าว ต่อไปค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ วาดภาพต่อเติมหน้าของตนเอง แล้วก็เขียนประโยคบอกความรู้สึกในวันนี้ ให้เด็กๆนะคะ วาดรูปหน้าตัวเอง แต่ให้เอา3หน้านี้ค่ะ มีหน้าที่มีความสุข หน้าที่เสียใจ แล้วก็หน้าที่โกรธค่ะ อย่างเช่น วันนี้เด็กๆเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับครูแป้ง โอ้โห มีความสุขมากเลย happy ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องวาดรูปหน้าตัวเองยิ้ม แล้วก็ทำไมคะ วาดหน้ายิ้มเสร็จปุ๊บ I am ใช่ a student ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ ครูก็จะให้เด็กๆเอาคำว่า happy มาใส่ลงในช่องนี้นะคะ ที่เด็กๆมีความสุข แต่วันนี้ โอ้โห ครูแป้งสอนอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย โกรธเลยเนี่ย โมโหเลย เด็กๆก็วาดหน้านี้ค่ะ แยกเขี้ยวยิงฟันตรงนี้ แล้วก็เอาคำว่า angry มาใส่ในช่องนี้นะคะ หรือโอ้วันนี้ไม่อยากเรียนเลยเนี่ย อยากเล่นเกมเสียใจจัง ทำไมต้องมานั่งเรียนหนังสือด้วยเสียใจ เอาคำว่า sad นะคะ เสียใจวาดหน้าเสียใจมาใส่แล้วก็เขียนคำว่า sad S A D sad ด้วยนะคะ โอเค เด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมีการบ้านให้เด็กๆนะคะ 2 หน้าก็คือหน้าที่ 21 อันนี้วาดหน้าปกตินะคะ ไม่ต้องแสดงอารมณ์นะ วาดหน้าปกติของเราเติมผมเติมหน้าให้เรียบร้อย ใส่ชื่ออายุแล้วก็ I am a student นะคะ พอมาหน้านี้ให้วาดหน้าของตัวเองที่อารมณ์ 3 อารมณ์นี้เลยค่ะ มีความสุข เสียใจ โกรธนะคะ วาดแล้วก็เอาคำศัพท์มาใส่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะการบ้านของเด็กๆนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 หน้านะคะ ก็คือในแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษพื้นฐาน 2 หน้านะคะ แล้วก็จะมีคัดและอ่านนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะถ่ายรูปไปลงในท้ายคลิปให้นะคะ ส่วนเรื่องการเรียนนะคะ อย่างที่พูดไปข้างต้นคลิปเมื่อกี้นะคะคุณครูบอกว่าเราเนี่ยจะต้องมาเจอกันอีกทีก็คือวันศุกร์ที่ 30 ใช่ไหมคะ ซึ่งจะเป็นคลิปสุดท้ายที่คุณครูจะสอนในเดือนของกรกฎาคมนี้ เพราะว่ากำหนดของโรงเรียนเราที่จะเปิดก็คือวันที่ 2 สิงหาใช่ไหมคะ แต่ถ้ามีการเลื่อนเปิดหรือสถานการณ์โควิดยังไม่ดีขึ้นเนี่ยก็จะต้องมีการเลื่อนแน่นอนใช่ไหมคะ เราก็ยังต้องเรียนออนไลน์กันอยู่ต่อไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ตอนนี้นะคะคุณครูก็มาถึงคลิปที่ 43 แล้วนะอันนี้ EP 43 แล้วนะคะ ยังไงแล้วเดี๋ยววันศุกร์ก็จะเป็นคลิปใน EP สุดท้ายนะคะ ที่คุณครูจะทำนะคะ ถ้ามีการเลื่อนไปคุณครูก็ต้องอัดคลิปต่อนะคะ ยังไงแล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องตั้งใจทำการบ้านอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันตอนเปิดเทอมนะคะ เด็กๆตั้งใจเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ